Fujitsu แบรนด์คอมพิวเตอร์ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกับการกลับเข้าสู่ตลาดเมืองไทยอีกครั้ง
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับคุณผู้ชมรู้จักแบรนด์ Fujitsu ไหมครับ ถ้าหากเป็นคนที่อายุประมาณ30 กว่าๆนะครับน่าจะเคยเห็นคอมพิวเตอร์ยี่ห้อ Fujitsu หรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้ใช้งานคอมพิวเตอร์ยี่ห้อ Fujitsu มาแล้วก่อนหน้านี้เพราะว่า Fujitsu เคยเข้ามาจัดจำหน่ายคอมพิวเตอร์ในประเทศไทยครับแต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับก็ได้ห่างหายไปจากตลาดคอมพิวเตอร์ในบ้านเรา วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักบริษัท Fujitsu บริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจากประเทศญี่ปุ่นเป็นบริษัทที่ใหญ่และมีประวัติมาอย่างยาวนาน คุณผู้ชมทราบไหมครับว่า Fujitsu เป็น1ใน 5 ของผู้ให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเป็นบริษัทไอทีอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น ในอดีตนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่มีการสร้างขึ้นในประเทศญี่ปุ่นสร้างโดย Fujitsu ในวงการเซิร์ฟเวอร์ Fujitsu คือ1ใน 5 ของผู้ให้บริการเซิร์ฟเวอร์ของโลก และนิตยสารฟอร์จูนเคยยกให้ Fujitsu เป็นบริษัทที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในโลกในปี 2013 บริษัท Fujitsu ก่อตั้งเมื่อปี 1923 ถ้านับจนถึงปัจจุบันนะครับบริษัทนี้มีอายุ 98 ปีแล้วนะครับถือว่ายาวนานมากๆเลยนะครับในช่วงปี 1923 เนี่ยมีเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่นะครับในแถบภูมิภาคคันโตที่ประเทศญี่ปุ่นสร้างความเสียหายให้กับเมืองโตเกียวและเมืองโยโกฮาม่าเป็นอย่างมากเลยนะครับผู้คนสมัยนั้นติดต่อสื่อสารกันไม่ได้เลยนะครับเพราะบ้านเมืองพังหมดเลยทีมผู้บริหารของบริษัทจึงคิดที่จะก่อตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อที่จะฟื้นฟูระบบโทรคมนาคมครับก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างบริษัทฟูรุคาวะอิเล็กทริกของญี่ปุ่นและบริษัทซีเมนส์ AG ของประเทศเยอรมันตั้งเป็นบริษัท Fujitsu อิเล็กทริกขึ้นมานะครับและรัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้แต่งตั้งให้บริษัท Fujitsu อิเล็กทริกเป็นผู้ผลิตโทรศัพท์และโทรเลขและวางโครงข่ายอย่างเป็นทางการในยุคนั้น ถ้าพูดถึงความเก่าแก่ในวงการไอทีระดับโลกบริษัท Fujitsu เป็นรองแค่บริษัท IBM บริษัทเดียวเท่านั้นครับและถ้าพูดถึงในญี่ปุ่นบริษัท Fujitsu ถือเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าเก่าแก่มากที่สุดและมีเทคโนโลยีมากที่สุด คำว่า Fujitsu มาจากตัวอักษรคันจินะครับ3คำประกอบกัน คำแรกคือฟูจิหมายถึงภูเขาไฟฟูจิซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนญี่ปุ่นนั่นเอง คำที่สองคือคำว่าจิ คำคำนี้นะครับมาจากคำที่คนญี่ปุ่นเรียกบริษัทซีเมนที่เขามาร่วมมือกัน คนญี่ปุ่นเรียกบริษัทซีเมนว่าจิเมนสึ จึงดึงคำว่าจิมาใช้ และคำที่3คือคำว่าสึ สึมาจากคำเต็มๆว่าสึชินกิแปลว่าอุปกรณ์โทรคมนาคมนั่นเอง เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นคือ Fujitsu Faircom 100 ถูกสร้างขึ้นในปี 1954 ออกแบบโดยมิสเตอร์โทชิโอ อิเคดะ คนคนนี้เป็นวิศวกรของบริษัท Fujitsu ครับ และเป็นบุคคลประวัติศาสตร์ของวงการคอมพิวเตอร์ญี่ปุ่นเลย ได้รับการขนานนามว่าเป็นมิสเตอร์คอมพิวเตอร์ครับ เขาออกแบบเครื่องแฟคอม100คู่กันกับดร.ฮิเดกิยูคาวะนะครับ ซึ่งคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน เป็นชาวญี่ปุ่นคนแรกที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์และเป็นนักฟิสิกส์ระดับโลกเลยนะครับ ถ้านับกันในวงการระดับโลกตอนนั้นนะครับ สักประมาณปี 1946 ก่อนหน้าที่เครื่องแฟคอม100จะถูกผลิตไม่กี่ปี โลกเพิ่งมีเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกครับ นั่นก็คือ ENIAC เพราะฉะนั้นเครื่องแฟคอม100เนี่ยถือว่าเก่าแก่พอๆกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกเลย แต่ทั้งสองเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ ENIAC ถูกสร้างโดยใช้หลอด vacuum tube หรือว่าหลอดสุญญากาศในชุดประมวลผล ในขณะที่แฟคอม100นะครับอิเคดะเขาคิดว่า หลอดสุญญากาศเนี่ยมีความไม่เสถียรและทำงานได้มีประสิทธิภาพไม่ดีพอ เขาก็เลยดัดแปลงให้ไปใช้ relay switch แทน เพราะฉะนั้นเครื่องแฟคอม100ของ Fujitsu จึงเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของประเทศญี่ปุ่น และเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่ใช้ relay switch ในการทำงานด้วย ชื่อรุ่นแฟคอมมาจากคำว่า Fuji Automatic Computer นั่นเอง คอมพิวเตอร์รุ่นแฟคอมนี่แหละครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับบริษัท Fujitsu เป็นอย่างมาก ในปี 1980 นะครับ บริษัท Fujitsu ได้ขยายตัวจนเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น และในอีก1ปีถัดมาครับ ปี 1981 นะครับ Fujitsu ได้ทำการเปิดตัวคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลสำหรับผู้ใช้ซื้อไปใช้ตามบ้านเป็นครั้งแรก ชื่อรุ่นว่า Fujitsu FM8 และยุครุ่งเรืองสุดๆของ Fujitsu ก็คือปี 1993 ครับ Fujitsu ได้ทำการเปิดตัวคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ชื่อรุ่น FMV Series นะครับ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถรองรับระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows หรือเป็นคอมพิวเตอร์แบบ IBM Compatible นั่นเอง ที่เล่ามาทั้งหมดนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นภาพได้ว่า Fujitsu เนี่ยเป็นทั้งผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล และผู้ผลิตคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ไปจนถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ระดับเมนเฟรมและยังเป็นผู้ให้บริการขนาดใหญ่ระดับโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และวันนี้นะครับ Fujitsu ได้กลับมาสู่ตลาดของวงการคอมพิวเตอร์ในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ผมทราบข่าวมาว่าจะนำกลับเข้ามาจัดจำหน่ายในเครือของ Com7 และผู้ที่นั่งอยู่ข้างๆผมวันนี้นะครับคือพี่น้ำครับ คุณถกลนิยมไทย Head of IT Business Development นะครับบริษัท Com7 วันนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่น้ำกันครับ สวัสดีครับพี่น้ำครับ อยากให้พี่น้ำแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักก่อนนะครับว่าพี่น้ำเคยมีร่วมงานกับ Fujitsu มาก่อนหรือเปล่า และปัจจุบันดำรงตำแหน่งอะไรอยู่ครับผม
ผม แนะนำตัวเองก็ชื่อถกลนิยมไทยนะครับ จริงแล้วชื่อเล่นเรียกว่าน้ำนะครับ
ครับผม
อยู่ในวงการไอทีมาก็ 20 กว่าปี ต้องบอกว่าทำมาหลากหลายแบรนด์นะครับ หลากหลายสัญชาตินะครับ แล้วโดยเฉพาะถามว่าเคยร่วมงานกับ Fujitsu ไหมจริงๆแล้ว เฉียดเคยแบบแต่จริงแล้วอยู่ในองค์กรที่ทำงานบริษัทญี่ปุ่นแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยมา ถือว่านานที่สุดในประสบการณ์คือ 12 ปีฉะนั้นแล้วก็ใช้คำว่ามีความคุ้นเคยมาก เพราะว่าเห็นแบรนด์นี้มาตั้งแต่ก่อนเข้าในประเทศไทยยันขายในประเทศไทยแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาใหม่นะครับ
เรียกได้ว่าได้เห็นแบรนด์นี้มาตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วปัจจุบันนี้พี่น้ำดำรงตำแหน่งอะไรอยู่ใน Com7 ครับ
ใน Com7 นะครับก็จริงแล้วเพิ่งมาจอยได้สักประมาณ 4-5 เดือนนะครับ
ครับ
ดูแลในแง่ของส่วน Business Development ในส่วนของธุรกิจ IT นะครับก็จะเป็นพวกสินค้าพวก คอมพิวเตอร์นะครับ PC Desktop Notebook นะครับแล้วก็เป็นพวก DIY ทั้งหมด เรามีหน้าร้านภายใต้ในเครือ Com7 เนี่ยตั้งแต่ร้าน Banana นะครับร้าน Banana Equip Zero 7 นะครับ U Store ทั้งหมดเนี่ยปัจจุบันก็มีอยู่ประมาณสักเกือบ 700-800 สาขาก็ที่ต้องดูแลนะครับ
คำถามต่อมาคืออยากทราบว่าทำไม Com7 ถึงเลือกแบรนด์ Fujitsu เข้ามาจำหน่ายในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยด้วยสถานการณ์พอเป็นช่วงโควิดนะครับ New Normal เกิดขึ้นนะครับผลิตภัณฑ์ตัว IT เนี่ยกลับมาบูม โดยเฉพาะตัวคอมพิวเตอร์ PC หรือโดยเฉพาะตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันพอมัน work from home เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เครื่องมือในการติดต่อ หรือจะเป็นเรียนที่บ้านเนี่ยแล้วการว่าแต่ก่อนที่บ้านอาจจะมีหนึ่งเครื่อง มันก็ต้องมีแบบต่างคนต่างมีทั้งหมดนะครับทำไมเราถึงเลือก Fujitsu เข้ามาขายใน Com7 นะครับ เพราะว่าเรามองว่าด้วยความที่เป็นแบรนด์โน้ตบุ๊กที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าเป็นในเรื่องของสถาปัตยกรรมการออกแบบดีไซน์นะครับ ถ้าผมนึกถึง Fujitsu เนี่ยผมจะนึกถึง ความเป็นญี่ปุ่น พอความญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือ
ครับ
เสถียรภาพของเครื่อง การใช้งานเครื่องที่ยาวนานเป็นระดับแบบ 5 ปี 10 ปีนะครับใช้งาน
เบาแล้วแข็งแรงด้วยนะครับ
เบามากๆ เบาที่สุด ผมใช้ว่าเบาที่สุดในโลกก็ได้
ใช่
Thin and light เป็น ultra thin ใช้งานได้นาน แล้วก็มีความบางมากๆ
ครับ
ในร้านของบานาน่าของเราเองเนี่ยเรามีหน้าร้านอยู่ทั่วไป โดยเฉพาะในห้างสินค้าชั้นนำนะครับทั่วประเทศ ฉะนั้นก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าไปสัมผัส เข้าไปดูเข้าไปลองเพื่อจะได้เกิดประสบการณ์ก่อนที่จะซื้อตัวเครื่องตัวนี้ด้วย
แล้วปัจจุบันนี้นะครับ Fujitsu ที่จะจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยผ่านทาง Com7 มีรุ่นอะไรบ้างครับ
ซีรีส์ Lifebook เนี่ยมันมี 2 ตระกูลด้วยกัน ก็คือมีตระกูลตัว UHX นะครับกับ
ครับผม
CHX นะครับซึ่ง
ครับ
2 ตัวนี้เนี่ยแน่นอนก็จะมีเขาเรียกจุดเด่นต่างกันนะครับแต่ความแตกต่างใช้ว่าความแตกต่างดีกว่าแต่จุดเด่นของตัว
ฮะ
Fujitsu Lifebook ตัวนี้เนี่ยคือเรื่องของความเบาบาง
ครับ
นะครับเพราะทั้งคู่เนี่ยเป็นมีคุณสมบัติต่ำกว่ากิโลทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะตัว
อืม
UHX เนี่ย
ครับ
770 กรัม
โอ้โหเบามากๆ
ซึ่ง ผมเชื่อว่าถ้าในโน้ตบุ๊กที่เป็นจอ 13 นิ้ว มันมีความเบาที่สุดในโลกแล้ว
อ่า
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวแมกนีเซียมอลลอยซึ่งแบรนด์อื่นเนี่ยถ้าบอกว่าบางหรือเบาเนี่ยคุณต้องมาดูว่าจริงแล้วเนี่ยพัสดุอะไร
อ่า
พลาสติก หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นโลหะเนี่ยโลหะมันมีความหนักแล้วมันมีความทนทานฉะนั้น
<laughs> ใช่ อ่า ใช่
ในเครื่องของ Fujitsu ตัวนี้เนี่ยโดยเฉพาะรุ่นตัว UHX เนี่ยตัวนี้เป็น Made in Japan นะครับผลิตในญี่ปุ่น
ครับผม
ซึ่งเราก็รู้ว่า Made in Japan นี่คือแบบโอ้โหว้าวเลยสุดยอด
High Quality
ซึ่งก่อนการออกมาจำหน่ายเนี่ยมีการ
ครับ
test เรื่องของการกดนะครับแรงกด
พวก
200 กิโลเนี่ยคือมันกดใช่เพราะว่าเครื่องเนี่ยบางเนี่ยปกติปัญหามันคือบางแล้วปุ๊บบางครั้งเราวางปากกานะครับปิดทับปากกากดไปแปะ
durability ใช่ไหมฮะ
แตกแล้วจอเครื่องพัง
โอ้
ซึ่งเครื่องพวกนี้มันการผ่านการทดสอบ
อืม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันมีการทดสอบเรื่องของตัว drop test ประมาณถ้าผมจะ76 เซนนะครับเกือบเมตร
อ่า ฮะ
ก็คือเขาจะ test ในโรงงานเนี่ยก็จะ test เลย
ครับ
นะครับว่ามันหล่นไปแล้วเครื่องมันยังสามารถใช้งานได้อยู่
ฮะ
ซึ่งตัวนี้ผมว่าเป็นจุดสำคัญ ในขณะที่ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว UHX นะครับกับ
ฮะ
CHX เนี่ยตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันมาพร้อมกับเทคโนโลยีล่าสุดของตัว Intel นะครับเป็นตัว
ฮะ
Gen 11 นะรหัส
อ่า
Tiger Lake เนี่ยนะครับฉะนั้น
ครับผม
ในเรื่องของความเร็วการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประมวลผลเรื่องของกราฟิก หรือจะเป็นเรื่องของการส่งสัญญาณทางด้าน Wi-Fi 6 เนี่ยผมว่าตัวนั้นเนี่ยสบายแล้วเพราะมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดใช่ที่มันมาอยู่บนเครื่องตัวนี้หรือจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยตัว
โอ้ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด
Fujitsu Lifebook เนี่ยมาพร้อมกับตัว
ครับ
Windows 10 ซึ่งมีตัว
อืม
Windows Hello
อ่า
ตัว Hello เนี่ยมันก็จะแบบสามารถใช้กล้องใช้ Face Recognition เนี่ยในแง่ของการล็อกอินเข้าไป
ครับ อ่า
มันก็จะทำให้ Security ได้
ครับ
ซึ่งกล้องเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยมันเป็นกล้องคาเมราผมไม่ใช่นะครับ
อ่า
กล้องนี่มันเป็น IR Camera
เป็นอินฟราเรด
เป็นอินฟราเรดซึ่งมันก็จะมีเรื่องของระบบเนี่ยที่คอยมาช่วยเราทำให้เราเนี่ยมีความปลอดภัยในแง่ของการติดต่อสื่อสารในแง่ของการใช้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ ทีนี้ถ้าเกิดมีคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะซื้อคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปของ
ครับ
Fujitsu ขึ้นมาจะต้องไปหาซื้อได้ที่ร้านไหนครับ
มาที่ร้านที่เป็นบานาน่าร้านค้าที่เราไปวางเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นร้านที่อยู่ในห้างสินค้าชั้นนำนะครับระดับ
ครับ
A เลยนะก็จะเจอบูธที่ เป็นบูธ Fujitsu Lifebook นะครับแล้วก็มีน้องที่จะคอยแนะนำให้เราได้สัมผัสเครื่องได้มาลองว่าเอ้ยมันเบาจริงหรือเปล่าพอร์ตมันครบจริงหรือเปล่า
ฮะ อืม อ่า
มันสามารถเปิดได้180องศาเฮ้ยมันทำได้ขนาดนี้จริง
อ่า
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวออนไลน์เขาสามารถเข้ามาที่ตัว
ครับ
bnn.in.th ก็คือเป็นตัว
ครับ
Banana ออนไลน์นะครับสามารถเข้ามาดูได้เลย
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีตัวโปรโมชั่น
ครับ
อยู่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า 2 รุ่นเนี่ยที่บอกว่าเอ๊ะ แล้วมันยังไงนะอย่างตัว
อ่า
UHX เนี่ย
ครับ
ตัวนี้ผมมองว่าเป็นมาพร้อมตัว i7 ตัว SSD M2 เนี่ยทึก1เทราไบต์โอ้โหเยอะมากนะครับ
โอ้โหสเปคดีมาก
ใส่หนังได้เพียบ ตัวนี้ราคา 9,990 บาท ผมว่า work ราคาดีมากๆราคาดีมากๆนะครับ
ฮะราคาดีมาก
เพราะว่าในระดับ 700 กว่ากรัมโน้ตบุ๊กใช้คำว่าพูดได้เลยว่า
ฮะ
เฮ้ยแม่งเบาที่สุดในโลก
ใช่
สเปคขนาดนี้เขาบอกขั้นเทพแล้วพอร์ตครบทุกอย่าง
ครับ ฮะ
ในราคาใช้ว่าไม่ถึง 40,000 บาท
นี่นะฮะ
เยี่ยม ในขณะที่ตัว
คือ
CHX เนี่ยตัวนี้ก็
ครับ
จะลงมาหน่อยครับ อยู่ที่
ฮะ
34,990 บาท ก็จะเหมาะกับพวกกลุ่มที่บอก เฮ้ย ไม่ต้องไปถึงระดับ UHX
อ่า
มาใช้ตัวนี้ก็ยังได้นะครับมันก็จะมีทำให้สามารถมีกลุ่มผู้บริโภคที่สามารถแบบดูไว้จะรักพี่หรือเสียดายน้องดี
ครับผม
<laughs> นะครับตรงนั้น
แล้วก็เรื่องของการรับประกันและบริการหลังการขายด้วยครับพี่เป็นยังไงบ้างครับ
จะมีตัวเป็นรับประกัน on-site service มาให้นะครับในระยะเวลา
ครับ
2 ปีก็แค่โทรศัพท์ไปนะครับเขาก็จะติดต่อนัดหมายแล้วก็เข้ามาดูเครื่องให้
ฮะ ครับผม
นะครับฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นความสบายใจ แต่จริงผม แนะเทคนิคไว้เพราะจริงๆแล้วจากที่เคยทำแบรนด์ญี่ปุ่นมา 12 ปี
ฮะ ไม่ได้เคลม
ไม่ได้เคลมอะครับ คืออันนี้เนี่ยอันนี้พูดตรงว่าไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าถ้าไม่ใช่ปัญหาจุกจิกเรื่องซอฟต์แวร์นะครับ
ฮะ
ปัญหาฮาร์ดแวร์ แทบไม่เจอครับ 0.01 failure rate
อือหือ
ต่ำที่สุดแล้วครับ เพราะว่า
โอ้
ในระบบ engineering เนี่ย
ครับ
วิศวกรเขาก่อนจะเข็น product ออกมาเนี่ยเขาทำการ test ที่ผมบอกนะถ้าเขากล้า drop test 76 เซน
ครับ
กล้าเรากดทุกจุดเนี่ยเครื่องมันจะมีความประสิทธิภาพ
ฮะ
มีความทนทาน ต้องบอกว่าที่สุดแล้ว
คือเขาพิถีพิถันมากๆโอ้โหนะครับได้ฟังจากพี่น้ำแล้วนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะมั่นใจในแบรนด์
นะครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
Fujitsu มากขึ้นเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้ำมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่เลย ได้ครับผมขอบคุณครับครับ
วันนี้ Fujitsu ได้กลับมาจำหน่ายคอมพิวเตอร์ในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งผ่านทางเครือคอมเซเว่นหาซื้อได้ตามหน้าร้าน Banana IT และสั่งซื้อผ่านทาง Banana ออนไลน์ได้กับโน้ตบุ๊กมีให้เลือก 2 รุ่น Fujitsu CHX หน้าจอ 13.3 นิ้ว รูปทรงบางเบา น้ำหนักเพียง 990 กรัม ขุมพลัง Intel Gen 11 Core i5 1135G7 ราคา 36,990 บาท และ Fujitsu UHX โน้ตบุ๊กมาตรฐาน Made in Japan กับการผลิตระดับสูงทดสอบอย่างดีก่อนออกขาย หน้าจอ 13.3 นิ้ว วัสดุแมกนีเซียมอลลอย เบาแต่แข็งแรงทนทาน น้ำหนักเบาสุดๆ 770 กรัม ขุมพลัง Intel Gen 11 Core i7 1165G7 ราคา 45,990 บาท เริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่ 1 มีนาคมเป็นต้นไป และยังมี Fujitsu UHX รุ่นที่เป็นสเปค Intel Core Gen 10 จำหน่ายด้วยนะครับ รุ่น Core i5 Gen 10 ราคา 49,990 บาท รุ่น Core i7 Gen 10 42,990 บาท รุ่นที่เป็น CPU Intel Core Gen 10 พร้อมวางจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ หาซื้อได้ที่หน้าร้าน Banana IT และเว็บไซต์ bnn.in.th เท่านั้น คุณผู้ชมที่กำลังต้องการซื้อโน้ตบุ๊กและอยากได้โน้ตบุ๊กที่มีคุณภาพระดับมาตรฐานญี่ปุ่น ต้อง Fujitsu เท่านั้น